สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพิจิกประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สัปดาห์นี้บอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหัน หรือการ วางแผนนะคะ ไม่เป็นไปตามแผน เพราะฉะนั้นชาวพิจิกนะคะ ทำอะไรก็ต้องมีแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย เรื่องของการงานนะคะ อย่างที่กล่าวไป อาจจะต้อง มีการวางแผนเตรียมตัว บางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกระทันหัน เรื่องจุกจิก เรื่องของการเปลี่ยนงาน การออกจากงาน การทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งต่างๆ แม้กระทั่งอุปกรณ์สำนักงานนะคะ เครื่องใช้ไม้สอย สิ่งของที่ใช้ประจำอาจจะเกิดเสียหาย ให้คุณต้องซื้อหาใหม่นะคะ มีเรื่องใช้จ่ายเกิดขึ้น เรื่องของอารมณ์ก็สำคัญ ชาวพิจิกช่วงนี้ต้องมีสติ จะได้ประคับประคองสถานการณ์นะคะ ผ่านพ้นไปอย่างมีสติปัญญา แล้วก็ไม่ต้องเสียใจภายหลังเป็นต้น การเงินนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่คาดฝัน เสียเงินก้อนใหญ่ หรือการเสียเงินเพื่อลงทุนไปก่อน รายรับอาจจะเข้ามาล่าช้า เป็นช่วงที่ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดี บางรายเกี่ยวกับคดีความ ข้อขัดแย้ง เพราะฉะนั้นการทำเอกสารสัญญาต้องดูให้ดี ความใจร้อนวู่วามอาจจะทำให้เสียทรัพย์เป็นต้น ด้านสุขภาพนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็อย่าใจร้อนวู่วาม เกี่ยวกับอุบัติเหตุความประมาทจากคุณเองหรือผู้อื่นเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพนะคะที่เกิดขึ้น กระทันหันของคุณเองหรือคนในครอบครัวเป็นต้น คนโสดสัปดาห์นี้ยังไม่เด่นนะคะกับการพบรัก ช่วงนี้อาจจะพบรักปุ๊บปั๊บรวดเร็ว แต่จะทำให้คุณเสียใจหรือว่าต้องรอคอย ส่วนท่านที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ช่วงนี้นะคะอาจจะมีเรื่องจุกจิกระหว่างกัน บางคู่เกี่ยวกับปัญหานะคะไม่คาดฝัน หรือเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ เรื่องของระยะทางความคิดที่ไม่ตรงกัน ทำให้เรื่องบานปลายได้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการใช้สติ การมีแผนสำรอง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวพิจิกที่จะผ่านพ้นไปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ